สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดเตากันนะครับ มาลองดูนะครับที่เผาไปเมื่อสามวันที่แล้วนะครับ น่าจะเปิดได้เตานี้นะครับหนึ่งเตาแล้วก็เตาที่สองนี้ต้องดูอีกทีครับว่าจะเปิดได้ไหม เพราะว่ามันยังอุ่นๆนิดนึงแต่ว่าเตา เตานู้นนะครับ เตานู้นน่าจะยังเปิดไม่ได้ครับว่าความร้อนมันยังมีอยู่ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเตานี้เลยเลยครับเพราะว่ามัน มันเย็นไวนะครับเตานี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันไหม้หมดไหมนะครับ แต่ดูจากเอ่อดูจากควันจากอะไรแล้วมัน มันมันมันใช่นะครับมันมันน่าจะไหม้หมดแล้ว แต่ก็ไม่แน่ครับ <laughs> บางทีก็โดนหลอกเหมือนกัน เอามาดูกันครับ เย็นแล้วนะครับภายในเตา เป็นถ่านอยู่นะครับ น่าจะเป็นถ่านบางส่วนนะครับมัน ไม่น่าจะเป็นถ่านทั้งหมด เพราะเดี๋ยวนะครับลอง กดออกมาดูก่อน เป็นถ่านแล้วนะครับ อืมโอเคครับ ได้อยู่ครับเดี๋ยว มากรอก กรอกเข้า ถุงปุ๋ยเลยนะครับ มาดูกันว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ เตาที่สองครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ตอนเปิดเตา เตาที่สองนี่ก็ได้ประมาณ สองสอบนะครับหนึ่งสอบสองสอบ แล้วก็ที่เหลือ น่าจะได้สองสอบครึ่งถึงสามสอบนะครับ ก็ได้ตามที่ตั้งใจไปนะครับ สามเตาแต่เตานี้เปิดไปแล้วนะครับวันนั้นไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ามัน มัน ดับไม่พร้อมกันนะครับก็เลย ถ่ายแค่เตาหนึ่งกับเตาสองไว้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ทำให้ดูแล้วนะครับวิธีการดูไฟ ดูหรี่เตานะครับเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ เก็บน้ำส้มควันไม้ยิ่งนาน เอ่อหรี่เตาหน้าเตาให้เล็กเก็บน้ำส้มควันไม้ได้นานแล้วถ่านก็ เป็นถ่านดีนะครับเป็นก้อนดีนะครับถ่านปนน้อย ถ่านเอ่อ ขี้เถ้าหน้าเตาไม่ค่อยมีนะครับ โอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ